พักสักครู่หนึ่งสักครึ่งชั่วโมง นะเผื่อพวกนี้เผื่ออาจจะได้ไปเยอรมันไปเยี่ยมลูกศิษย์หน่อย ไปเยี่ยมเดวิสหน่อย เขาไม่สะดวกมา คือถ้าเรามองในแง่หนึ่งด้านหนึ่งนะ บางทีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยกีฬาชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ถ้ามันปล่อยไว้นานห่างไป เรื่อยๆเนี่ย บางทีต้องนึกถึงมันบรรยากาศแม่ไก่กกลูกเจี๊ยบ ครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันนะ กางปีกโอบอุ้มกกลูกเจี๊ยบลูกศิษย์ลูกหาที่เคยรู้จักที่เคยบวชเคยเรียนด้วยกันเนี่ย ยังไงเขายังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่เขายังไม่ใช่พระอรหันต์ เราจะไปมองว่าคนเคยบวชเคยเรียนทำไมต้องทำไม่ดีทำผิดอะไรเงี้ยใช่ไหม โอ้มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะเขายังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่อะ แต่ถ้าครูบาอาจารย์ยังกางปีกโอบอุ้ม มัน ประคบประหงม ถูกไหมล่ะไปเยี่ยมไปหาอะไรบ้างซึมซับบรรยากาศพลังงานอะไรบ้างอะไรเงี้ย เขาก็ได้ความอบอุ่น แล้วก็ได้บางต่อไปเขาก็ไม่ได้เป็นลูกเจี๊ยบเขาก็โตขึ้นไป โลกควรที่รู้จักได้ไงเดวิดนั่นก็เหมือนกัน ถือว่าใช้ได้คนหนึ่งในบรรดาลูกศิษย์ที่เคยมาบวชโดยวัยโดยอายุ แต่ด้วยความที่อย่างที่ว่าเนาะก็ยังเราไม่ใช่เป็นพระอรหันต์อย่างเงี้ยยังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่ เขาไม่สะดวกมา บางทีครูบาอาจารย์อาจต้องไปไง เห็นไหมบางทีเรามองดีๆมันจะเห็นอีกแบบนึง เหมือนพวกเราเนี่ย คนที่เคยรู้จักมักคุ้นกันมาเนี่ย ก็ พอแวะมาปุ๊บก็มาเยี่ยม มันเป็นอาหารใจ ศรัทธานำไปสู่วิมุตติได้ไง ถ้าห่างๆไปศรัทธามันตกศรัทธามันถอยลงไปมันก็ห่างจากวิมุตติไปด้วยนะ บางคนมองซ้ายมองขวาเนี่ยจะมีพระสงฆ์สักรูป ที่เป็นตัวบุคคลเนี่ยพระในดวงใจพระในดวงใจเนี่ยเพื่อจะได้มองว่าเป็นสัมผัสได้จับต้องได้เนี่ยเป็นพระเป็นๆอย่างเงี้ยนะจะได้มีกำลังใจในการที่จะปฏิบัติธรรมแล้วก็ เดินทางในทางธรรมต่อเนี่ย เห็นองค์นี้มาแล้วใช่แน่นอนนะองค์นี้แหละใช่เนี้ยแต่หลังจากนั้นไม่เคยเจอท่านอีกเลย ปีแล้วปีเล่า5 ปี 10 ปี มันคลายได้นะ มันคลายได้คลายตัวได้คลายเกลียวอ่ะ เกลียวมันคลายออกมาได้ เพราะครั้งเดียวมันยังไม่พอ ไม่มีทางพอครั้งเดียวอะ เพราะครั้งแต่ละครั้งที่ท่านมามันก็ไม่ได้มาอยู่นานเป็นปีเป็นขนาดนั้นจนส่งให้เราถึงข้ามฝั่งวิมุตติขนาดมันไม่ใช่ขนาดนั้นไงมันเพียงแค่มาแบบตั้งไข่เฉยๆอะ หลายคนอะนะหลายคนตั้งไข่กำลังจะตั้งแล้ว กำลังจะฝึกเดินแล้วกำลังจะเดินได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ยังไม่แข็งแรงอาจจะล้มได้ไงล้มแล้วจะมีใครไหมไปฉุดแขนขึ้นมาน่ะ ทุกคนล้มแน่นอนในการปฏิบัติธรรม ล้มลุกคลุกคลานแน่นอนแต่ในยามที่ล้มเนี่ยมีใครไหมที่แบบยื่นมือมาแล้วก็ฉุดขึ้นมา แล้วก็ให้กำลังใจเคียงบ่าเคียงไหลจับแขนเดินทางต่อไปนั่นแหละคือพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อนเดินทาง แต่ห่างเลยเนี่ยเราล้มแล้วน่ะ ไหนอ่ะใช่ไหมพระกอพระขอบางทีมัน ล้มแล้วบางทีมันอาจจะไม่อยากลุกก็ได้นะ บางคนไม่อยากลุกนะล้มแล้วไม่อยากลุก แต่ในยามที่เราล้มบางครั้งกำลังเดินทางไปทำอยู่เนี่ยกำลังล้มอยู่ใช่ไหม ปิ้งขึ้นมาใช่ไหม ข้อความมา ข้อความมา ไปทำอะไรแต่อย่าไปทำอะไรนะอะไรเงี้ย โอ้เลย จะไปไหนก็ไปแต่อย่าไปไหนนะอะไรเงี้ย ผมไม่เข้าใจเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าช่วยไง Messenger เนี่ยช่วย save ไปได้เลยอย่างเงี้ยกำลังเอ๋ออยู่ดีๆถูกไหมล่ะ กำลังเอ๋ออยู่ดีๆเนี่ย
จริงจริงจริงค่ะพระอาจารย์
เห็นไหม
จริงค่ะพระอาจารย์
พระอาจารย์เหมือนพระอาจารย์แผ่เมตตาให้พวกเราประจำเลยเพราะบางครั้งเหมือนจิตมันจะ เป็น จะสัมผัสได้ค่ะ
บางทีเป็นข้อความบางทีเป็นรูป นะบางทีมันก็มีความหมายมีคุณค่าในช่วงนั้นๆวาระนั้นๆอยู่ นะแต่บางคนไม่มีไงไม่มี นะ อย่างคุณโยมเนี่ยก็ยังไม่มีทางก็ยังไม่ได้เป็นเพื่อนยังไม่ได้มี Messenger นะคุณกัลยานันท์ก็ ไม่ได้เป็นไม่มีนะคุณกุ้งเนี่ยนานคุณอรไทยมีนานๆอาจารย์ก็บางทีเห็นมันก็ส่งอะไรบางทีเป็นภาพบางทีเป็นข้อความเป็นธรรมะอะไรบางอย่าง บางทีอาจจะไม่มีธรรมะอะไรเลยบางทีอาจจะเป็นอะไรต้นไม้หรือธรรมชาติอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง มันปิ้งมานะ ยุคนี้ก็ถือว่าขอบคุณเทคโนโลยี ถ้ามีสิ่งเหล่านี้ปุ๊บถ้าจะต้องอาศัยการเจอกันอย่างเดียวปีหนึ่งจะเจอสักกี่ครั้ง แต่ระบบการสื่อสารที่มันทันสมัยเนี่ยมันช่วยได้เยอะมากเลยนะ ช่วยได้เยอะ มันยังสัมผัสได้อยู่ แต่ว่าถ้าจะโทรไปอาจารย์ไม่รับเพราะว่าบางทีไม่สะดวกแต่ถ้าดูเนี่ยพอได้อยู่สมมติอย่างเงี้ย ถ้าอาจารย์มี โทรศัพท์มีอะไรเงี้ยถ้าใครส่งความก็ดูได้ ยังพูดต่อได้แต่ถ้าโทรมาปุ๊บมันก็ยังไงถูกไหม และชีวิตภาพบางทีมันก็อยู่เป็นสาธารณชนเนี่ย รับโทรศัพท์มากก็ดูไม่งามไม่สุภาพกำลังอยู่กับประชาชนหรือว่าทำกิจทำสังฆกรรมอยู่อย่างเงี้ย อาจารย์จึงไม่มีโทรศัพท์มาเป็นปีแล้วนะ เนี่ยไม่มีโทรศัพท์ ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ไม่ได้คุยแต่ก็มี iPad ที่ดูข้อความแล้วก็ส่ง ไอ้ไหนจำเป็นจริงๆ ก็โทรทางนี้แหละแต่ส่วนน้อย